สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ เสียงปั๊มดังหน่อยนะคะ ไม่ได้ไปปิด ก่อนอื่นนะ ที่จะทำคลิปป้ากิ๊กจะบอกเบอร์โทรศัพท์ของป้ากิ๊กก่อน เพราะว่า ขี้ลืมค่ะ เดี๋ยวทำคลิปเสร็จก็ไม่ได้บอก เบอร์ป้ากิ๊กเบอร์เก่าโทรไม่ได้นอกจากติดต่อทางไลน์ได้ค่ะ ที่บอกไป 0613019287 เบอร์นี้ เอาไว้ติดต่อทางไลน์นะคะ แต่ถ้าผู้สูงอายุจะโทรศัพท์หาป้ากิ๊กให้โทรเบอร์นี้ค่ะ ใช้เบอร์โทรนี้โทรได้เลยนะคะ 0805727300 กดเบอร์นี้โทรมาได้เลยค่ะ ผู้สูงอายุ ติดต่อทางไลน์ไม่ได้นะคะ โอเคนะ อยากจะซื้อปุ๋ยอะไรก็อันนี้แคปหน้าจอไว้หลายคนละ หรือว่า ใครไม่รู้อะไรก็โทรถามกันแล้วกัน ค่ะเพราะว่าดูทางไลน์ไม่ได้เนาะผู้สูงอายุโอเคนะคะ ทีนี้วันนี้ป้ากิ๊กจะมา บอกวิธีใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้ได้ประโยชน์ มากสำหรับพืชของเราค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ว่าเขามีประโยชน์อะไรกับพืช ทำไมจะต้องใช้ คนที่ไม่มีตัวใหม่ก็เอาตัวเก่าใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้มันจะเร็วกว่า เห็นผลเร็วกว่า นะคะเพราะว่าเป็นคนละตัวกัน คนที่ได้ไปแล้วให้ขยายไว้ป้ากิ๊กก็บอก แล้วก็ถ้าสมมุติว่า ซื้อไปหลายขวดตั้งตากแดดไว้สักเป็นเดือนแล้วก็เอาหลบนะคะเอาหลบแดดก็คือเอาไว้ใต้ชายคาให้มีแสงสว่างไว้อย่างเงี้ยเอาไว้ใต้ชายคา แต่ว่าอย่าเอาไปหลบที่มืดนะ เขายังต้องการแสงอยู่ค่ะก็เอาไว้ใต้ชายคาแสงแดดสาดส่องแสงสว่างแค่นั้นละก็อยู่ได้ค่ะ ทีนี้มาดูประโยชน์ของเขา ประโยชน์ของตัวนี้ ถ้าเราผสมน้ำ นะคะแล้วเอามารดทางดิน เขาจะช่วยตรึงไนโตรเจนในดินน่ะ ให้มีไนโตรเจนมาก เขาเรียกว่าทำให้พืชมีไนโตรเจนได้ดีในดินนะคะ แล้วอีกอย่างอีกข้อหนึ่งก็คือเขาช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยพืชทุกชนิดที่ป้ากิ๊กเอารดเนี่ยเขาจะโตเร็วกว่าพืชที่ไม่ได้กินไนโตรเจนไม่ได้กินจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เขาจะโตเร็ว3 เท่าเลยค่ะ สมมุติว่าอีกกระถางหนึ่งไม่ได้ให้กินเลยไม่ได้กินจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะโตช้า แต่ถ้าเราเอาตัวนี้ให้ไปโตเร็วมากเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะโตขึ้นมาพรวดพรวดต้นเขาก็จะอ้วนแข็งแรง ป้ากิ๊กก็ทดลองละหลายๆอย่างนะคะทุกอย่างเลยแตงโมไม่กี่วันนี้ต้นเล็กๆอย่างต้นเนี้ย น่าจะไม่ถึง5วันประมาณนี้นะคะป้ากิ๊กเอามามัดเชือกไว้ เนี่ยขึ้นมาพรวดพรวดพรวดวันหนึ่งก็ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงถึงตรงนี้ เร็วมากนะคะ แตงกวา ดูสิอันนี้เอาออกมาใส่กระถางช้าอยู่ในถาดหลุม แต่พอเอามาใส่กระถางก็ให้อาหารเลยค่ะ เร่งเร่ง เป็นลูกแตงกวาเล็กๆออกมาเต็มไปหมดละ ยังคิดว่าเราจะเลี้ยงไว้จะเด็ดทิ้งหรือว่าจะเอาไว้ เพราะว่า ให้ลูกเร็วเกินไปหลายกิ่งที่ป้ากิ๊กดูนะคะแตงกวานะ จะให้ผลเร็วค่ะ เนี่ยลูกเล็กๆอยู่ข้างล่างออกมาละมีแต่ลูกทั้งนั้นเลย เร็วมาก ใครซื้อไปก็เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ2ข้อแล้วนะ1ไนโตรเจน2ช่วยเร่งการเจริญเติบโต ทีนี้อีกข้อก็คือทำให้รากของพืชเนี่ยแข็งแรง พอรากเขาแข็งแรงดีเขาก็หาอาหารได้ดีเหมือนกับคนเราเนาะคนอ่อนแอกระปกกระเปี้ยไปหาอาหาร สมมุติว่าอยู่บ้านนอกเข้าป่าหาหน่อไม้หาอาหารก็ไม่ได้ไม่แข็งแรง แต่ถ้าคนแข็งแรงดีเขาก็ไปหาอาหารได้ดีเปรียบเสมือนพืชอย่างนี้แหละ รากแข็งแรงดีเขาก็ออกหาอาหารในดินได้ดี นะก็เป็นผลดีกับพืชนะคะ อีก ข้อหนึ่งก็คือเขาช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดิน อินทรีย์วัตถุไม่ว่าในกระถางหรือว่าดินในแปลงดินในดินมีอะไรบ้างมีธาตุอาหารมีอินทรีย์วัตถุอะไรมีประเภทขี้วัวหญ้าเปื่อยหญ้าแห้งหญ้าเน่า เขาจะไปช่วยย่อยสลายให้พืชนำไปกินได้เร็วขึ้น นะคะพอย่อยสลายเร็วพืชก็ดูดไปใช้เร็วก็ทำให้เขาโตดีแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ เขาไปทำลายจุลินทรีย์ที่ไม่ดีในดินจุลินทรีย์ที่ไม่ดีจะทำให้เกิดรากเน่าโคนเน่า เพราะฉะนั้นตัวนี้จะไปทำลาย จุลินทรีย์ที่ไม่ดี ไปปราบไปฆ่าเชื้อก็จะทำให้พืชแข็งแรงเห็นไหมคะมีแต่ข้อดีทั้งนั้นเลยทีนี้มาดูวิธีใช้ยังไงกัน ใช้ทั้งรด ในดินนะคะจะเป็นแปลงเป็นกระถางหรือว่าเอามาพ่นด้วยก็ใช้ด้วยกันร่วมกันได้ ป้ากิ๊กจะใช้ร่วมกับ น้ำส้มควันไม้นะคะ น้ำส้มควันไม้ก็คือป้องกันมดป้องกันแมลงได้ด้วยอันนี้ก็เร่งการเจริญเติบโตของพืชได้ด้วยนะคะน้ำส้มควันไม้ตัวนี้ เราก็จะใช้ร่วมกันน้ำ10 ลิตร นะคะ น้ำ10 ลิตรเราก็จะใส่ จุลินทรีย์ไป สมมุติว่า ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะนะจุลินทรีย์ตัวนี้ก็คือ2ช้อนโต๊ะก็คือ20 ซีซีหรือว่า20 ml ก็ประมาณนี้นะคะ แค่นี้เอง ไม่ได้เปลืองเลยค่ะ นี่ก็ผสมไป น้ำส้มควันไม้ เราก็ฉลากที่ให้ไปก็อ่านนะคะ 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 1 ลิตร เราก็ 10 ลิตรก็ 10 ช้อนโต๊ะ 10 ช้อนโต๊ะก็เท่ากับ 100 ml เพราะว่า 1 ช้อนโต๊ะมี 10 cc หรือว่า 10 ml นะคะ เพราะฉะนั้น 10 ครั้งก็คือ 100 ml ส้มควันไม้ก็จะเยอะหน่อย นี่ค่ะ 100 ml เราผสมกันได้ก็คนให้เข้ากันนะคะ ถ้าจำไม่ได้ก็ไปดูที่ฉลาก แต่เวลาปลูกผักเนี่ยต้องทำความเข้าใจกับ cc ml ก็คือตัวเดียวกัน แล้ว 1 ช้อนโต๊ะก็มี 10 cc ก็จำไว้แค่นี้แหละค่ะ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็เอาช้อนตวงเอากันแล้วกัน คนให้เข้ากันเสร็จแล้ว ส่วนที่จะพ่นเราก็เอาใส่ไปในฟอกกี้ ส่วนที่จะรดก็ตักไปรด ก็แค่นี้ค่ะ อาทิตย์หนึ่ง 5-7 วัน ให้ครั้งหนึ่ง ขี้เกียจก็ 7 วันขยันหน่อยก็ 5 วันนะคะ ทั้งสองอย่างเลยทั้งรดทั้งพ่น แต่ถ้าแมลงศัตรูพืชลงใบพืชของเรา เราก็แยกไปพ่น ก็คือเอาน้ำส้มควันไม้พ่น ไม่ต้องผสมจุลินทรีย์นะคะ เราก็เอาใส่ฟอกกี้พ่นวันเว้น2วันวันเว้นวัน ช่วงที่เขาระบาด ถ้าไม่ระบาดก็แค่นี้ละอาทิตย์ละครั้ง พืชผักของเราก็จะงาม เนี่ยเวลาพ่นให้พ่นตอนเช้า ช่วงที่ไม่มีแสงแดด หรือตอนเย็น อย่างป้ากิ๊กนั่งอยู่ช่วงนี้ก็เย็นแล้วนะคะ เย็นละเกือบจะค่ำแล้ว วันนี้ไปธุระมาค่ะ เนี่ยเราก็มาพ่น พ่นใบเขา อันนี้คือบำรุงทางใบ แล้วก็ไล่แมลงไปด้วย ฝนตกค่ะวันนี้หยุดและไม่มีฝนละ เราก็พ่นได้ค่ำละ ไม่มีแสงแดดนะคะ พ่นอย่างนี้ ดูต้นนี้ของป้ากิ๊ก ส้มจี๊ด ได้กินปุ๋ยดีนะคะ น้ำแช่ฮิวมัสกับขี้ค้างคาว บางทีก็เอาโรยไว้ด้วย ทะลักออกมาจนป้ากิ๊กก็ไม่เคยเห็นนะ ตามลำต้นก็มีแต่ดอก แล้วมันจะเป็นลูกตามนี้เต็มไปหมดเหรอ ยังสงสัย จะออกลูกตามโคนต้นนี้เต็มไปหมดแล้วเนี่ย มีลูกเล็กๆมาแล้วด้วยค่ะ ดูนะว่าจะติดไหมโคนต้นเนี่ย แต่ตรงยอดนี้ติดไปแล้วเป็นลูกเล็กๆเขียวเต็มไปหมดเลยค่ะ เนี่ยป้ากิ๊กก็พ่นเขาเป็นประจำนะ ติดไปก็เยอะละ เดี๋ยวจะดูตอนเขาโตสิ กิ่งจะหักไหมเนี่ย เยอะขนาดเนี้ย ใบไม่ได้เด็ดทิ้งค่ะ ใบแก่ๆ ก็ยังออกดอกเต็มไปหมด ปกติเราจะเด็ดใบทิ้งแล้วถึงจะออกดอกเนาะ แต่อันนี้ได้รับสารอาหารดีค่ะ เนี่ยเราใช้ของดีนะ ผลตามมาก็จะเห็นผลอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นแตงกวาพ่นให้หมดถั่วฝักยาวนะคะ เนี่ย ดีมากๆ ป้ากิ๊กไม่ขี้เกียจพ่นเลยค่ะ ค่ำๆวันไหนวันเว้น2วันวันอะไรก็ลงมาพ่น วันคุยกับ FC บอกว่ายังไม่ได้พ่นผักกำลังจะมาพ่นจุลินทรีย์พ่นน้ำส้มควันไม้ FC ถามว่าเอาค่ำแล้วจะพ่นอยู่เหรอคะ บอกป้ากิ๊กชอบพ่นตอนค่ำๆอย่างนี้แหละ
ก็มันไม่มีแดดดี
เนี่ย ไม่มีแดดแล้วก็ ทำให้ผักของเราเนี่ยใบไม่ไหม้ไม่เกรียม แต่ว่าต้องไม่มีฝนด้วยนะ ไม่ใช่ว่าค่ำแล้วฝนพรำๆลงมาพ่นไม่ได้ค่ะ ล้างออกหมด ผักกาดเขียวปลีนะคะ โตเร็วมากทั้งๆที่ไม่ใช่หน้าหนาวป้ากิ๊กจะลองเลี้ยงดูสิ มีหลายกระถางเลี้ยงให้ต้นใหญ่ใบหนาดูสิผักกาดเขียวปลี ทีนี้วิธีรด ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ตักน้ำเนี่ยไปรด ป้ากิ๊กก็จะไม่รดให้ดูละคลิปยาวเกินแล้วนะคะ เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จป้ากิ๊กก็จะเดินรดไป ฟักทองวันนั้น ถ่ายคลิปให้ดูตัดยอด แต่กำลังแตกแขนง โอ้โห ใบงามมากเลยค่ะ เต็มไปหมดเลยนู่น ใบงามมากๆเลยโตเร็วมาก ก็ใช้พวกนี้แหละรดแล้วก็ ปุ๋ยทางใบไม่ใช่ปุ๋ยทางดินนะคะ ปุ๋ยทางดินก็คือฮิวมัสกับขี้ค้างคาวเอาโรยใส่นะต้นเขาโตแล้ว เพราะฉะนั้นช่วยกัน อันนี้ ก็มาช่วยให้รากแข็งแรงไปดูดกินอาหารในกระถาง ได้ดี แล้วก็ไปช่วยย่อยสลายปุ๋ยที่เราใส่เข้าไปขี้ค้างคาวกับฮิวมัสที่เป็นเม็ดๆเขาก็ไปช่วยย่อยสลายใช่ไหมคะช่วยกันเนาะ แล้วต้นไม้ของเราก็ดูดไปกินได้เร็วขึ้น ก็ทำให้ผักของเราโตวันโตคืนโต ไม่มีแล้วค่ะที่ว่าปลูกผักแล้วไม่โตบางทีถามป้ากิ๊กมาผักหนูทำไมไม่โต ผักหนูทำไมแคระแกนป้ากิ๊กก็ไม่รู้จะตอบยังไงละเพราะว่าตามที่ป้ากิ๊กปลูกก็ทำอย่างที่บอกเนี่ยผักมันก็งามไปหมดนะคะ งามไปหมดทุกต้นทุกอย่างเลยค่ะ เอาลองดูนะคะ เอาสูตรนี้ใครใช้ไม่เป็นก็ ไม่ใช่เอาไปแล้วไปเก็บไว้นะไปแล้วไปใช้ให้เป็นประโยชน์อย่างนี้ทั้งรดทางดินทั้งพ่นทางใบโอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันเนาะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ